สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจุดต่อครอบครัวกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำต้มยำเห็ดเจ ต้มยำเป็นเมนูที่หลายคนชื่นชอบ เพราะอร่อย ทานง่าย ช่วยให้เจริญอาหาร เทศกาลเจแบบนี้เราขอแนะนำให้ทำเมนูนี้กันเลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage จุดเต๋าเข้าครัวให้ด้วยนะคะ เราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ มาดูส่วนผสมของต้มยำเห็ดเจกันเลยค่ะ น้ำตาลทราย ผักชีใบเลื่อย หรือผักชีฝรั่งนะคะ น้ำมะนาว ซีอิ๊วถั่วเหลือง เกลือ ซุปก้อนเห็ดหอม พริกขี้หนูทุบ พริกแห้งคั่ว มะเขือเทศหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ใบมะกรูดฉีกเป็นใบๆค่ะ ข่าหั่นแว่น ตะไคร้ทุบเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ เห็ดที่เราใช้วันนี้ก็จะมีเห็ดฟางนะคะ แล้วก็เห็ดนางฟ้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ตั้งน้ำให้ร้อนเลยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ จากนั้นนำตะไคร้ทุบใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยข่าหั่นแว่นค่ะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงกันเลยนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ เราใช้เป็นดอกเกลือนะคะ รสชาติจะได้ไม่เค็มมาก ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ซอสถั่วเหลืองค่ะ ใส่ซุปก้อนเห็ดหอมลงไปเลยค่ะ ซุปก้อนเห็ดหอมหาซื้อได้ง่ายนะคะ ตามโลตัสบิ๊กซีหรือเซเว่นก็มีขายค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่มะเขือเทศหั่นเป็นชิ้นๆลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเห็ดฟางและเห็ดนางฟ้าค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำร้อนเดือดขึ้นมาอีกรอบนึงนะคะ วิธีการต้มเห็ดนะคะ เราอย่าใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเห็ดมันสุกปุ๊บนะคะ เขาจะคายน้ำออกมาค่ะ พอน้ำเดือดขึ้นมาแล้วนะคะ ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะ น้ำเห็ดก็จะคายตัวออกมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ น้ำจะเยอะขึ้นมาจากเดิมที่เราใส่นะคะ จากนั้นใส่พริกขี้หนูค่ะ ที่เราทุบไว้นะคะ แล้วทำการปิดเตาได้เลยค่ะ เราจะทำการปิดเตาก่อนที่จะใส่น้ำมะนาวนะคะ จากนั้นใส่มะนาวตามไปเลยค่ะ ตามด้วยผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อยนะคะ พริกขั่วค่ะ เป็นพริกแห้งคั่วนะคะ จากนั้นทำการคนเลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ รับประทานได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการชิมกันค่ะ อื้อหือ รสชาตินะคะ มีความเปรี้ยวนำค่ะ มีความเค็มตามนะคะ เผ็ดนิดๆค่ะ ลองนำสูตรนี้ไปทำตามกันดูได้นะคะ สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ก่อนจะลากันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage จุดเตาครอบครัวให้เราด้วยค่ะ อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับเมนูอะไร ทักแชทมาบอกเราได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ